อ่าสวัสดีครับ เพจร้านบอยเซอร์วิสนะครับ วันนี้มาดูนะครับ klx หนึ่งร้อยสี่สิบ อาร์ เอฟ ตัวใหม่นะครับ นี่นะครับคาบูเดิมอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาให้ดูความต่างนะครับว่า คอยเดิม กับคอยแต่ง อัตราการตอบสนอง จะต่างกันยังไงนะครับ ดูนะครับมาดูนะครับ นี่คอยเดิมนะครับ จำไว้นะครับคันนี้นะครับ คอยเดิมนะครับ สีประจัน อันนี้วัฒนยนต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคอยแต่งนะครับว่าเป็นยังไงครับสำหรับลูกค้าที่ไม่อยากทำเครื่องนะครับ นี่คันนี้ก็ เดี๋ยวจะเพิ่มกล่องกับคอยนะครับคอยตัวใหม่ล่าสุดนะครับ คันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่นะครับคอยแดงรุ่นเก่าครับ สีประจัน วัฒนยนต์นะครับ เปลี่ยนคอยแล้วนะครับตอนนี้หนึ่งร้อยสี่สิบ อาร์ เอฟ คาบูเดิมนะครับสเต็ปเบื้องต้นสำหรับสายป่าที่ยังไม่อยากทำเครื่องนะครับ นี่เอาคอยเอากล่องไปลองก่อนนะครับ มาดูอัตราเร่งนะครับ มาเปลี่ยนคอยโอ้สตาร์ทง่ายครับ อัตราเร่งจะดีกว่าเดิมไหมครับ ติดเร็วๆเลยนะครับ อ่าประมาณนี้ครับผม